สวัสดีค่ะ ตาลกัญญานะคะ ตาลอยากจะขอชี้แจงข่าวของตาลเรื่องการติดเชื้อโควิดค่ะ ผลได้ออกมาแล้วนะคะ คือตาลไม่ได้ติดเชื้อโควิดนะคะ เรื่องที่เกิดขึ้นเกิดจากป้าของตาลเนี่ยได้ไปตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงพยาบาล แล้วก็ผลออกมาเนี่ยคือมีซากของเชื้อโควิด ซึ่งเป็นเชื้อที่ตายไปแล้วนะคะ ไม่ active แล้ว ไม่สามารถนำไปติดผู้อื่นได้ ครอบครัวของตาลก็ได้ไปตรวจเหมือนกันทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวของตาล ก็ทุกคนนะคะไม่ได้ติดเชื้อโควิดแต่อย่างใดเลยค่ะ ตาลต้องขอโทษ กองละครด้วยนะคะพี่เวอร์ต้องขอโทษนักแสดงทุกคนทีมงานที่เมื่อวานนี้เนี่ยทุกคนตกใจกันมากแล้วก็ต้องยกกองกระทันหันรวมถึงยกกองวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กองพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็คิวงานต่างๆของตาลเนี่ยที่จะต้องยกเลิกกระทันหันไปเนี่ยตาลต้องขอโทษจริงๆนะคะ ตาลได้ไปสอบถามทางโรงพยาบาลแล้วนะคะ ทางโรงพยาบาลก็บอกว่าในเคสของตาลเนี่ยไม่ต้องกักตัวให้ครบ 14 วันนะคะ เพราะว่าคือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของการติดโควิดเลย แล้วตาลก็ไม่ได้เป็นโควิดด้วยนะคะ ตาลต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะคะ มาณที่นี้ด้วยขอโทษจริงๆค่ะ